เพลงนี้มอบกับสุภาพบุรุษของเรานะผม
ทำไมครับ
แล้วก็สาวๆชอบดื่มด้วย
ยังไงสิ
ไม่อยากพกแฟนหรือว่าไม่อยากพกเมียช่วยกันร้องเด้อ ขอบคุณครับผม ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมียมาใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ
ยังไงจ๊ะ
จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านเมาแล้วรำคาญเมาแล้วรำคาญเด็กกวนใจ
เมาแล้ว
พอยกแก้วดื่มแล้วเอาเข้าไปนิดนะและเธอสะกิดนะเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเดือเดาเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นยิ่งยิ่งเมียบ่นยิ่งยิ่งว่าง่วงนอนอะไรนะ เอาเมียมาไหมเดี๋ยวถ้ามีนะเอามาตลอดเลย
โอ้
ตอนนี้มีคนที่ชอบอยู่
แม่
ถามจังเลย
พูดไปเล่นตะไน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านเมาแล้วรำคาญเมาแล้วรำคาญอย่ากวนใจ
เมาแล้ว
พอยกแก้วดื่มแล้วเอาเข้าเอาไปอันนี้นะนะอันเลอสกิดนะเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิงสิ่งเมียบนยิงยิงเมียบนยิงยิงว่าง่วงนอน ว้าว ยาวไปเด้อ
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ
โอ้ยบ้าคนละเพลง
พกผัวมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้พกผัวมาด้วย
โอ้ย โอ้ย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  มันคนละเพลงไปเชื่อมเพลงนี้
มัน มันเข้ากันได้ไง
บ้าบอจริงเชียว
โอ้โห อุตส่าห์ใส่สูทนึกว่าร้องเพลง
อะไรนะ แล้วไงอ่ะ
<laughs>
แหมเข้าใจโยนบอกพี่แพรวมา
นั่นแน่
แหม
เป็นไงเป็นไง
ครับผมช่วงนี้ครับช่วงนี้ท่านรอคอยยังไงจ้าพิธีกรสุดสวยจ๋า อะไรนะจ๊ะ มาก็ไม่เป็นไรเรายืนอยู่ตรงนี้เสมอ สวัสดีครับพิธีกรสุดสวยสุดหล่ออยู่กับคุณเลยตอนนี้
ครับผม
อะไรครับพระเอก
ความสวยความหล่ออยู่กับคุณเลย
ถูกต้องสิพระเอก
ใช่ครับไก่ทอดที่ซื้อมาเมื่อกี้น่ากินมากเลย
<laughs> ยังไปเหลียวเห็นย่ำไหนอีกอยู่
เดินไม่ได้หยุดเชียว
ไข่ทอดอร่อยมากเมื่อกี้จริงๆ
ครับผม
เออ
เออ
ยังไงซิ
หน้างานนะอร่อยมาก
ครับ
แถมด้วยนะ
อันนั้นอร่อยเหรอ
ใช่
ผมอร่อยกว่าเยอะเลย
โอ้ย
แม่
หมายถึงว่าที่ผมซื้อมาก็ร้านเดียวกัน
อ๋อ
เออ
โอเค ตามนั้น
ครับ
อ่ะกบทอดก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอา <laughs> มอบไม้ให้ลุง
ก็อย่าว่าลุงสิ
โอ้ย อันฮอต
ว่างไหนเอื้อย
แล้วเทียกูกะงงกับสคริปต์พระเอก
เป็นหยัง
กู แล่นขึ้นเวทีน้ำบ่ทัน เปลี่ยนสคริปต์บ่อยนะเราเนี่ย
อะไรนะ
เปลี่ยนสคริปต์บ่อยนะเราเนี่ย
อ๋ออย่าอย่าบอกว่าผมเปลี่ยนสคริปต์บ่อยครับ
ก้าว
บอกบอสกูดีกว่าเปลี่ยนแล้วผมก็ไม่รู้ตัวด้วยแต่เพื่อความพิเศษของผู้ชม
เออ
เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ครับสคริปต์
อารีบพูดเธอจะไปกินไก่ทอดที่มันเหลืออยู่ตอนนี้